เอ้าป้อนมันหน่อย
เป็นแล้ว
แล้วอ่าอ่าเตอเอ้ย
เออมึงกินไปเถอะ มึงเนี่ยหิวสุดแล้ว
เวลารักก็รักนะ
ใช่
อีกหน่อยนึงนะเติ้ลกูจะเขียวป้อนมึงแล้วนะ
แต่ตักแกงเลยตักแกงไว้สักช้อนหนึ่ง
แน่นแล้วครับแน่นมันแน่นครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่แม่ไม่ต้องเกรงใจหรอก
เอ้เหนื่อยเติ้ล เติ้ลเหนื่อยเยอะ
มึงไม่ต้องเกรงใจหรอกมึงกินเถอะ
อ่ะเพื่อนมึงหิว
ไม่มีที่
มึงเหนื่อยกว่าใครเพื่อนเขาเลย
จะวางแล้ว
เติ้ลอืมเดี๋ยวมันก็ปนกันอีกเลย กินอีกหมูหมู
ไม่เลยครับ กูไม่มีที่รับนะ
เช็ดอีเติ้ล
ไม่มีที่จะยัดเลยครับ
ไอ้เติ้ลมึงมึงกัดลิ้นตัวเองวะเนี่ยเลือดออกเนี่ย เฮ้ยติดคอติดคอไอ้เติ้ลติดคอติดคอ
ไอ้เติ้ลโอ้เอ้ยไม่โอ้ยเติ้ลชิบหายแล้วมาแล้ว มาแล้วเติ้ลเติ้ล เติ้ลเติ้ล
เฮ้ยไอ้ที่หาย
เติ้ลมึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
ผมคุยเองก็ได้
อุ้ยเติ้ล
เอ้ย ถั่วฝักยาวติดหลอดลม
โอ้โห
ประกาศประกาศ
นั่งเดี๋ยวก็หายนั่งนั่ง
ประกาศนะคะใครทำหน้าเวทีเปื้อนปรับ สามพัน นะคะ
วับ เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  โอ้โห
อ้ออ้ออ้อ
โอ้สกปรกทิ้งเลย โอ้เติ้ลมึงเชื่อเขาเนาะใครเนี่ยมันเขาก็ประกาศแต่มึงเชื่อเขาเหรอ
เอ้ยคิดไปขึ้นมากูมาช่วยนี่หว่า
โอ้โหนี่ก็ดีด
ไม่มีค่าตัวเนี่ย
ดีดแม่นมากเลย นี่ผักกะเพรานี่ไม่ธรรมดานะถั่วฝักยาว
ฮะ อะ
เติ้ล
น้องกินไหมคนละคำ
มึง น้องก็ไม่มูมามหรอกเติ้ล
ขอบคุณมากครับโอ้โหเหมือนรู้ว่าพี่หิวน้ำ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับอุตส่าห์โดดเรียนมาดูเราเกย์ขอบคุณมาก
รู้ได้ไงว่าเขาเรียนหนังสือ
อันนี้มึงเอาสีม่วงไปกูรู้มึงชอบสีม่วง
เอ้ย
ว้าว
ฮะ
รู้ได้ไงว่าเขาชอบสีม่วงอ่ะ
อืมรู้มา
อืม
อันนี้สีส้มเก็บเอาไว้ให้เจนุ่น
โอ้
อันนี้สีเขียว
ของใคร
กาลกินี
มึงไม่รู้เปล่าสีเขียวน้องอายอมรรัตน์
น้องเติ้ล
ฮะ
น้องเติ้ล
เติ้ลโอ้รับอีกแล้วเติ้ล
อุที่นี่มึงดังจริงว่ะ
เติ้ลมึงคายกระดูกหมู
ไอ้เติ้ลไอ้เวร
มึง
เดี๋ยว
ไอ้เติ้ลมึงอย่าสกปรก
ไอ้เติ้ลดีๆ
แม่แกไม่ แม่แก
รู้แล้ว
ปะโถ
ดีๆว่ามึงยัดทำไมอ่ะ
เติ้ลมึงเดี๋ยวก็ล่วงใส่พี่เขา
แต่พูดถึงว่า
เออ
ท่านน้าเนี่ย
เออ
ดูแลเราดีเลยนะเนี่ย
ใช่
รู้จัก
เตรียมทั้งอาหารเตรียมทั้งอะไรไว้โอ้โหรู้ใจพวกเราดีจริงๆใช่
แสดงว่ามีคนใช้ดูแลอยู่ นี่ไงเราเป็นลูกของท่านนาไงเพื่อน
แต่กับข้าว
แล้ว
เป็นเวลาเดียวกับสุมามาน
กินให้หมดเลย
กินเยอะๆ
เตรียมน้ำเตรียมของ
รักขจี
มาเพื่อรอพ่อ
เตรียมหรือยัง
ได้มาแล้วนะน่ะ
โถน้ำก็ไม่เย็นพี่นี่นะ
เอาพ่อกินได้
เดี๋ยวพ่อมานะจะให้บ่นจะให้เข็ดจะให้ว่าพี่ให้เข็ด
ไม่บ่นแล้วนะ
อุ้ย
เอา
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเป็นใคร กันเนี่ยฮะมากินข้าวในบ้านฉันได้ยังไงไม่มีมารยาทเอาซะเลยดูสภาพแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนขอทานที่ผ่านไปผ่านมาใช่ไหมเห็นบ้านประตูได้เปิดก็เลยเดินเข้ามากินข้าวไอ้พวกนี้นี่มันเป็นยังไงกันเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ยฮะไม่มีการถามเลยหรือไงว่าบ้านเนี้ยมีเจ้าของหรือเปล่าข้าวเนี่ยมีเจ้าของไหมแล้วแบบ
เฮ้ยหยุด เป็นไรบ้างเพื่อน
โอ้โห หนู สกปรกอีกแล้ว
ไอ้ไอ้นุ
เต้น
เรามาด้วยกัน
ไอ้เต้นสกปรกถอดถอดเสื้อเช็ดไอ้หนู หน้าหนูน่ะหน้าหนูมัน
ไอ้เติ้ล
ฮะ
ไอ้เติ้ล
อะไร
เลอะเขาหมดเลยมึงไปเอาเสื้อมาเร็ว
โอ้โหไอ้เต้นแล้ว
เมื่อกี้ใครพ่น
เร็วเร็ว
ชิบหายเสื้อก็ตกล่องไปแล้ว
โอ้โหลึก
เร็ว
เมื่อกี้ใครพ่น
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหรักมาก โอ้
โอ้
ย เติ้ลมึงดูอะไรเติ้ล เติ้ล
รักกันได้ก็ดี
โถให้คนก็มีความสุขแต่ขอให้เติ้ลจะพิ้ว
เติ้ล
จ๋า
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าหากว่าทำหน้าเวทีเปื้อนหรือเลอะเนี่ยพี่หัก
ครับ
ใช่ค่ะ
สามพันแล้วเติ้ลพ่นน้ำทำไม
ใช่ ครับไม่ได้พ่น
พ่นทำไม
ก็พี่
ใครพ่น
พี่หนูพ่น
ต้องทำยังไงคะ
พ่อหนูว่ากฎนี้เดี๋ยวค่อยไปวันที่เก้าก็ได้
ว้าว
ไม่
วันนี้ไม่มีกฎ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ถอดสูตรเช็ดครั้งแรก
เอา
ไม่มีกฎแล้ว
ไม่มีกฎแล้ว
พี่ลืมบอก
เหรอไม่เป็นไร
นี่ไม่ต้องมาพูดมากเลยเป็นใครมาจากไหนเข้ามาในบ้านคนอื่นไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ไม่มีมารยาทแล้วซะเลย
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวเราต้องไปบอกท่านนานะ
บอกว่า
ว่าคนใช้บ้านเนี่ยไม่มีมารยาทเอาเสียเลย
เฮ้ย เฮ้ยจะบ้า
ใช่
พูดจากับแขกบ้านเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงคงจะไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร
หรือไง เป็นใคร
ฉันจะบอกให้ดูเนี่ย
นี่บอกไปเลยเพื่อน
ที่ฉันมาเยือนบ้านหลังนี้ฉันมาในฐานะลูกของท่านนามังมหารามิน
ลูก
ลูก
จำไว้ด้วยนี่
บอกไปเลย
แล้วบ้านช่องเนี่ยมันเลอะเทอะแบบนี้นะไปเก็บกวาดให้เรียบร้อย เป็นคนใช้เนี่ยหัดต้อนรับให้มันดีกว่านี้หน่อย
อุ้ยอุ้ยดูเขาเขาเป็นอะไรอะ
สวยวันวันนี้สวยวันนี้สวยวันนี้สวยหัวเราะสวยๆวันนี้สวยวันนี้สวยวันนี้สวยค่ะ
นี่บางรายเขาเป็นอะไรอะ คุณเป็นอะไร
นี่ เอ้ยไอ้ตาต่ำตาตุ่ม
โอ้โห
โอ้โห
แม่ตาตุ่มนี่ตาตี
พูดออกมา
ฮะ
ปากดี นี่พูดออกมาได้
ทำไมจะพูดไม่ได้
พูดอะไรออกมานะคิดบ้างหรือเปล่า
ก็มัน
นี่จะบอกอะไรให้นะพ่อเนี่ยเขามีลูกแค่คนเดียว
ใช่
ลูกอะไรกันจ้าไม่ทราบ ฮะ
ลูกเขยเอ้ยไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
ลูกมึงทำอะไรอะ
ทำอะไร
โอ้โห
แบงค์พันหายไปห้าพัน
แบงค์ร้อย
โอ้โห นั่งรีบยื่นเลยห้าพัน
ทำไม
ได้แม่
ก็ในบ้านหลังนี้ที่ฉันมาเยือนฉันมาในฐานะลูกของท่านนามังมหารามินรู้แล้วก็จำไว้ด้วยอย่ามาแสดงกิริยาท่าทางแบบนี้
จะเป็นลูกของพ่อฉันตอนไหนฉันไม่รู้แต่บ้านหลังนี้นอกจากพ่อแล้วคือฉันสุมามาที่เป็นเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้น ไม่สะดวกใจจะให้อยู่มีอะไรไหมโน่นประตูใส่หัวออกไปได้แล้ว
จะมาไล่ฉันเหรอ
ใช่
ฉันไม่ไป จะเป็นหรือจะตายฉันก็ไม่ไป
ลอยหน้าลอยตาฉันบอกให้ออกไป
ไม่ออก
ออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอฮะ
ใช่
เฮ้ย ตบกันเลยเหรอ
กล้าตบฉันเหรอ
โถ่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเพื่อนเพื่อนมานี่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ตบเพื่อน มึงทำอะไรอ่ะ
ทำไม
มึงทำอะไร
จะเตะนี่ไง
อย่าไปเตะเขาได้ยังไงเป็นผู้หญิง
เกิดมาไม่มีใครกล้าตบหน้ากู
กูรู้แล้วแต่มันก็ต้องใจเย็นๆเพื่อน
แล้วกูจะให้ทำยังไง
เอาเขาตบมาเนี่ยผู้หญิงตบเนี่ยเราไม่อายมากหรอกแต่มึงอยากให้ผู้หญิงเขาอายมากไหม
อยากสิวะ
ถ้าเกิดอยากผู้หญิงอายมากมึงใช้อาวุธลับของเราเลย
อะไรไว้เติ้ล
พอเขาตบมามึงใช้เลย นี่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 
เฮ้ย
แค่นี้
แค่นี้
นี่นี่นี่
ไม่เสียแรงที่คบมึงเป็นเพื่อน
เออไม่เป็นไรเพื่อน
เดี๋ยวมึงดู นี่
ออกไปได้แล้ว
ฉันไม่ออก
หน้าด้าน
แล้วยังไงเนี่ย
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ออกจากบ้านซะหน่อย
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอไม่ออกใช่
โอ๊ย
อุ้ย
ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม
เอาเลย
ฮะไม่ออก
นี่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 
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย น่าเกลียด
อีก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 
นี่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 
นี่เป็นบ้าเหรอ
อีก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 
นี่นี่นี่เฮ้ยอะไร อะไรของมึงเนี่ยไอ้เติ้ล
มึงโง่หรือมึงบ้าเนี่ย
ก็กูทำตามที่มึงบอกเลย
กูหมายถึงให้มึงนะเอาจมูกไปหอมแก้มเขาเอาไม่เลย
เอาไง
ถ้าเกิดเขาตบมาปุ๊บ มึงเคยเห็นเป็ดไซแหน่ไหม
ยังไงวะ
พอเขาตบมาปุ๊บมึงเข้าไปเลย
โอ้ย
แค่นี้
เรื่องแค่นี้
เออ
สบายมาก
จะออกไปได้หรือยัง
ไม่ออก
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอหืมหืม
อย่าโอ้ย เป็ด
ไม่ออกเหรอ
เป็ดไส้
ไม่ออกเหรอ
เป็ดไส้แหน่ เป็ดไส้แหน่
ไอ้บ้า
เป็ดไส้แหน่
อะไรของมึงเนี่ย
เอา
กูไม่เชื่อมึงแล้วกูเชื่อแต่แหมันมีอะไรบ้างเนี่ย
แหมพระคุณแล้ว
ให้ทำไง
แหมเข้าไปขนาดนี้ไม่ต้องใช้อื่นแล้วถ้าเกิดใช้มือไม้อย่างนี้ไอ้เติ้ลมึงบอกไม่หมดมึงใช้มือไม้ตบเขาเขาแจ้งความตำรวจจับทำร้ายร่างกาย
แล้วให้ทำยังไงเนี่ย
เอามึงเอาอย่างอื่นตบดิมึงเอาจมูกตบดินี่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 มึงปั๊บแล้วก็ปัด ปัด
จริงเหรอวะ
ภูเก็ตหวานเจี๊ยบ
เออ
ดอกนี้แหละมึงคลื่นสะเทือน กัดเลย
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
เอาแล้ว
ไม่ต้องตบจริงก็ได้มั้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลยลิเกให้จริงจัง
เออทำไมเล่นลิเกไม่จริงจังเลยเหรอ
เจ็บนะ
อ๋อแค่นี้เจ็บแค่นี้เจ็บเหรอ
เอา เอาเอางี้เจ้เอางี้
ฉันฉันเจ็บแล้วเธอสบายใจไหม
สบายใจไหม
ก็ได้อ่ะ
โอเค
เอาเอาอย่างงี้ถ้าเกิดไม่
เธอไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันห่วงเธอก็พอ
แหม
กูมีโทรศัพท์กูอยากจะคอมเมนต์เหม็นความ
นี่
แน่จริงก็ตอบฉันใหม่
นะ
เออ
เฮ้ย
นี่ไง
หลอกนี้จับ
ปักปักปักนี่เป็นไงปักนี่
เออ
ปักเออ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เออเออ
โอ
เป็น
อืม
เป็นบ้าหรือไงเนี่ย
้ โอ้ย โอ้ย
เอางี้มึงจะทำอะไรกันแล้วแต่มึงเถอะ
อะไรเนี่ย
มึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงเลย
โอ้โหมึงทำอย่างนี้ขี้มูกกระเด็นหมดแล้วเนี่ยโอ้โหพวกคุณ
ไม่รู้จะเชื่อใครเลย
มึงเอาตามความรู้สึกมึงเลย
เดี๋ยวคอยดู
เออ
เออ
พวกมึงนี่มันใช้ไม่ได้
แน่ใช่สิ
มา ปักปักปักอะไรกันก็ไม่รู้
ออกไปได้แล้ว ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ทำไมหน้าด้านแบบนี้เนี่ย
อืม
ตบจนเจ็บมือแล้วนะ
แล้วยังไง
แล้วยังไงนี่ไงแล้วยังไง แล้วยังไง
อุ้ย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 
แล้วยังไง
โอ้ย เฮ้ย
แล้วยังไง
ไหวไหมไอ้น้อง
กูไหวอยู่ถ้าแบบนี้กูสองรอบกูมีความสุข
ไหวไหม
ฮะ
แน่
ไหวไหมเจ้เอางี้เอาพี่นุเขาไม่เจ้อย่าตบจริงแล้วมึงก็ไม่ต้องหอมจริงด้วยโอเคไหม
กูไหวอยู่แล้ว
ออกไปได้แล้ว
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
เฮ้ย ดอกนี้
ถึงเวลาล้างแค้น
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เอาแล้วครับ
เอาปัดแล้ว เอ้ย
คณะพ่อเขามันก็ไม่เว้น
เอา เฮ้ย หัวเราะชื่นใจชอบใจเฮ้ยเอาแล้วโอ้โห เอ้ย
แป๊บ
แป๊
แป๊บ
แป๊บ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  นี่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 
นี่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 
โอ้ยมังลายมึงเมายากันยุงหรือเปล่าวะ
เออ
ไอ้งามไส้ เอาแล้ว
ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิต ไอ้โรคจิต
นะ นี่ นี่แย่ โอ้